สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามา ดูล่างกัน ก่อนไปดูคำเตือนกันก่อนค่ะ คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้ะ ประจำ ล่างที่2 16/5/67 เราจะดูเลขที่ออกก็คือ เอาเลขที่ออก803 481 90เราจะเอาแสนลบหนึ่งลบหนึ่ง หมื่นหนึ่งครั้ง10ล่าง2ครั้งหน่วยล่าง1ครั้ง บวก5คงที่นะคะ ก็คือ0บวก8บวก0บวก5เท่ากับ8แล้ว9 10 11 12 13เอา3ตัวเดียว บวก3บวก4คงที่นะคะ เท่ากับ บวกไป9 9บวก6ตัวนี้ เอาบวก6คงที่นะคะ เท่ากับ9ใส่หลักแสนคือ8 8 7 6ลบ1ลบ1นะคะ จับคู่ก็คือ 38 37 36 98 97 96มาตัวกลับนะคะ กลับตัวทุกครั้งเพราะว่าเลข <laughs> อะไร เลขเรา ไม่ได้ปักหลัก เพราะว่ามันมีกลับได้ ตรงหน้า ต่อมา9 4 3 5 9 8ล่างไปที่7 9เป็นตัวกลับนะคะ เป็นตัวกลับตัวกลับนะคะ เหมือนเดิมค่ะเราจะใช้แสน หนึ่ง หมื่นหนึ่งครั้ง แสนหมื่นพันหมื่นหนึ่งครั้ง บวก5คงที่ x บวก6ก็คือ ใช้เลข4 7 2 14อีกครั้งบวก9บวก5 4บวก4เป็น8 8บวก9เป็น7 7บวก5เท่ากับ11อ๋อไม่เหรอ4เป็น8 8บวก9เป็น90ผิดได้หรอ90ก็97 7บวก7เป็น14 8โอ้บวกผิดได้ไหม4 3 12 หน่วยพี่ว่า มี 8 มี 5 มี 87 หรือ 89 หรือ 88 79 10 ล่างสองครั้ง 9 บวก 9 เป็น 8 บวกผิดได้นี่ 10 ล่างสองครั้ง สองครั้ง 8 บวก 8 เป็น 16 บวก 5 เป็น 1 บวก 6 เป็น 7 ต่อมาก็คือ 9 9 8 7 ลบ 1 ลบ 1 นะคะ จับคู่ก็คือ 19 18 17 79 78 77 นี่ เอาเลยตรงไปเลย ต่อมา เลขที่ออกก็คือ 9 8 0 1 1 6 ล่างไปที่ 17 เหมือนเดิม เราจะใช้หลักหมื่นหนึ่งครั้ง สองครั้ง บวก 5 10 ล่างสองครั้ง หน่วยล่างสองครั้ง บวก 5 คงที่ x 6 บวก 6 คงที่ ก็คือ 8 บวก 2 บวก 4 บวก 5 คงที่อีกนี่ เลข 5 นะคะ 9 หลักแสน ใส่หลักแสน 8 2 เป็น 10 4 บวก 5 เป็น 9 5 9 ลบ 1 ก็คือ 8 ลบ 1 ก็คือ 7 จับคู่ก็คือ 9 9 9 8 9 7 59 58 57 ล่างจะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ตัวเดียว 58 57 58 หกตัว หกตัว มันจะมาตัวไหน เน้นไปที่ 58 57 นี่นะคะ หรือจะมา 59 <laughs> เรายังไม่รู้เพราะเลขยังไม่ออก ก็คือแม่น ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะคะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน มาที่เลข 7 นี่ สีหมดแล้ว สามอันแล้ว จะประมาณนี้นะคะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน ดูคำเตือน คำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล แนวทางนี้ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า